าดเบิ่งติล่ะ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามามา
น้ำไหน อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอวะ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่กูสุขคนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากินตำสไบนางเส้นได้จ้าพี่น้องจ้าปาดเบิ่งติล่ะพี่น้อง มา จวดๆนำกันกับสาวปลาจ้ะ มาพร้อมกับ อีหยังก็ต้นบัวอ่อนติเพิ่นนะพี่น้อง กินแต่แซลมอนเส้นหลายมื้อนี้มากินสไบนางเส้นเส้นหลายสอนความ พี่น้อง นี่พี่น้องจะมา แซ่บๆนำกันกับสาวปลาจ้ะ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมามา
น้ำไหนนี้ น้ำไหนนี้
ต้นบัวอ่อน บัวแดงอ่อน
กินนม
บัวแดง บัวอ่อน แม่บ้านนำมาให้ จักเราปลูกอย่างไรจ้ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอวะ
หน่อไม้
อ๋อ เอา มากินตรงนี้ มานั่งตรงนี้ก็ได้ พี่ๆ FC จะได้เห็นนะ พี่ FC บอกว่าไม่เห็นน้องเปียโนเลย น้องเปียโนไม่เข้ากล้องเลยใช่ไหมคะ ขยับมาอีกแล้ว เออ เห็นหรือยังคะ ถามพี่ FC ดูสิ เห็นน้องเปียโนไหมคะ
จ๊ะเอ๋
อ๋อ จ๊ะเอ๋ กินผักแล้วลูก มันเผ็ดนะ อ่ะ ช่วงนี้ก็สิแบบว่าบ่ค่อยเห็นสาวปลาลงคลิปเนาะ เมื่อวานก็บ่ได้ลงเด้พี่น้อง โอ้ ขับเร็วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้น่ะยากนำไปอบรมจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปลาไปอบรมประกันอยู่ขอนแก่นจ้ะ ก็เลยบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ
อิ่มแล้ว
อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้ะ ขึ้นไม่ได้นะลูก ก็สิสู้แต่กับแมงวันนี่นี่ติ
หน่อย
ยัง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ป๊าด ตำมาหน่อยให้ เปียกินไหมเนี่ย กินไหมคะ แม่ขอได้ไหม แม่ขอกินด้วยได้ไหม ได้สิให้เนาะพี่น้อง ไปเล่ารถ ตำมาหน่อยโพด ลักกินของลูกปะเนี่ย แซ่บพี่น้อง ซดน้ำ
อร่อยไหม
สุดยอด ป๊าด พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ มา มา แม่อิ่มแล้ว มาสวัสดีค่ะพี่ๆ FC ก่อน แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บหลาย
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 จ้า
จ้า
มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆ FC ก่อน ทำสวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานด้วย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ ส่งจุ๊บด้วย